วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาดู มาชม และถ้าท่านผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะครับมะพร้าวเผา ร้านพี่กล้วย คนดังใจดีนะครับ อยู่ตรงบ้านแพ้ว ติดถนนพระราม2เลยนะครับเลี้ยวจากพระราม2มานิดเดียว นะครับต้องบอกว่า ผมเห็นแล้วต้องรีบจอดรถ ลงไปชมไปดูและไปชิม เผานานไหมพี่
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ มาขายตั้งแต่กี่โมง
ขายตั้งแต่6 โมง
6 โมงเช้า
ประมาณ7 โมง
อันนี้คือกินได้แล้วใช่ไหม
กินได้เลย
รสชาติเป็นยังไงไม่รู้
ก็หอมหวาน
เหรอ
หอมควันไฟอะค่ะ
อ๋อ อันนี้เจาะปุ๊บกินเลยใช่ไหม
อันนี้ยังร้อนอยู่
ร้านพี่ชื่อร้านอะไรอ่ะ
พัชรีพรครับ
พัชรีพรพี่อ่ะ
ชื่อกล้วยครับ
พี่กล้วยคนดังนี้นะตรงนี้เขาเรียกอะไร
ตรงนี้บ้านแพ้วครับ
บ้านแพ้วมาหาพี่กล้วยเลยนะ
ครับผม
<laughs> จะชิมพี่ก็บอกว่ามันร้อนไปตรงนี้
อะไรนะ
บอกว่าจะชิมพี่ก็บอกมันร้อน
อ๋อนี่มันร้อนอยู่ครับปอกใหม่
เหรอ
เดี๋ยวดูนะที่วางข้างบนมีปะ มีไหม ที่ปอกใหม่ๆมันจะร้อนๆอยู่
เหรอเหรอ
มันจะร้อนอยู่
เหรอ ได้ไหม
ร้อน
ร้อนจีเหรอ
ร้อนมันก็จับดูยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
เออใช่เว้ย
มันจะคล้ายๆกาแฟ
เหรอ
จิบกาแฟร้อนๆ
เหรอเหรอ
ครับผม
มันค่อยๆจิบได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ค่อยๆจิบนะครับ
เออเดี๋ยว หาพี่กล้วยนะพี่กล้วย บ้านแพ้ว
ครับ
บ้านแพ้วใกล้กับอะไรตรงนี้
เป็นหลักสามครับหน้าบ้านกำนันสันติเลยครับ
หลักสามหน้าบ้านกำนันสันตินะ อ๋อตรงนี้เขาเรียกหลักสาม
ใช่ครับ
อ๋อพี่กล้วยแบบเย็นก็มีใช่ไหม
มีครับ
โอ้ยท่านผู้ชมครับสุดยอดเลยอ่ะ หาความสุขง่ายๆที่นี่เลย
มะพร้าวทอดเสื้อมีน้ำมะพร้าวสด
มะพร้าวถอดเสื้อมีด้วย ไม่หนาวว่างั้นเหรอ
อันนี้ต้องค่อยๆจิบเอานะครับ
เราค่อยๆจิบใช่ไหมพี่ แฟนผมเนี่ยเขามาซื้อตรงนี้
อืม
เขาเป็นนักชิมไงพอเขาชิมเขาบอกเฮ้ยน้ำตาลพี่เขาโอเคนะ ก็เลยเลี้ยวมาดู โอ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ นี่ภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านเราเนี่ย
ครับ นี่เลยครับ
โอ้ โหควันขโมงเลย
<laughs> ต้องค่อยๆจิบเอาละ
เขาก็จีบใช่ไหมพี่ต้องใช้หลอดใช่ไหม
ใช่ครับ หลอดมันผมว่าหลอดดูดมันจะร้อนไปนะต้องจิบๆแบบกาแฟอย่างเงี้ยได้ครับ
อ๋อเหรอ ได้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 
เพราะถ้าดูดหลอดแล้วมันจะขึ้นทีเดียวเดี๋ยวจะไม่ได้
ได้ได้ได้ ได้ได้
เพราะปกติแบบนี้ผมจะไม่ให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าบางคนดูดปุ๊บขึ้นไปไม่ได้เลย
โอ้นี่ โอ้ ไม่ได้เลย
เนี่ยมันจะสุกแล้วเรียบร้อยถ้าสุกจะร่อนอย่างนี้เลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวใช้เบอร์โทรพี่กล้วยนี่ใช่ไหมของพี่กล้วยเลยใช่ไหม
ชื่อกล้วยนี่เลยตะกล้วยนี่เลยครับร้านพัชรีพรเลยครับ
พัชรีพร
ชื่อตากล้วยนี่เลย
นี่นะ ได้เลย เห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆครับ แหมมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวเผา มะพร้าวน้ำหอม แหมน่ารับประทานยิ่ง ลองไปชมบรรยากาศครับ ผมได้พูดได้คุยกับพี่กล้วยแล้วก็แฟนของแกนะครับ กว่า เรียกว่ากว่าจะได้ มะพร้าวเผาสักลูกหนึ่งไม่ใช่ง่ายเช่นกัน กว่าจะได้มะพร้าวเผานะครับสักลูกหนึ่งก็เรียกว่าไม่ง่ายนะครับ แต่เมื่อทำมะพร้าวเผาเผาจริงๆนะ ทำมาแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วชิมแล้วแม่อร่อยจริงๆน้ำหวานน้ำหวาน เนื้อนุ่มหอมหอมหอมนะครับ ก็ อยากเชิญชวน ก็ต้องบอกว่าถ้าผ่านมาตรงนี้นะครับ บ้านแพ้วตรงติดพระราม2นี่นะครับ ต้นๆเลยนะครับ ลองแวะมาชิมกันได้ ร้านพี่กล้วย ร้านพี่กล้วยคนดังใจดีนะครับ มะพร้าว เผาบ้านแพ้วนะครับเชิญนะครับ